สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ โอ้พาพี่น้องมาดูช่างฉัตรเจาะบาดาล ตัวนี้6 นิ้วน้อง6 นิ้ว ออกดีมากครับ ตัวนี้สระด้วยมีบ่อสระนะมีบ่อก็ น้ำออกดีครับ หรือว่าเจอตาน้ำดีมากครับ เจ้าของนี่มักหลายพี่น้องเอ้ย โอ้ดูน้ำครับเนี่ย ท่อ6 นิ้วตอนนี้40 กว่าเมตรแล้วครับ ออกดีมาก เจาะก็อยู่ที่6 นิ้วนี่6 นิ้วประมาณ 20,000 ครับนะครับ 20,000 6 นิ้ว 20,000นะพี่น้อง กันพังกี่ท่อนเนี่ย อ๋อใส่ได้หมดเลยเนี่ย อ๋อบางทีมันสอดไม่ได้เนาะ ถ้าใส่ 4-5 ท่อนได้ป่ะ
ถ้ามันเจอชั้นหินแล้วใส่ไม่ได้ครับ
อ๋อเจอหินก็ใส่ไม่ได้เนาะชั้นหิน โอ้ยอันนั้นหินเป็นก้อนเลยนี่
ครับ
โอ้โห
ตาน้ำครับ
มันหินหรือแร่เนี่ยไปดูดิ นี่แหละพี่น้องดูเอา น้ำพุ่งเลย อย่างนี้มวลน้ำมหาศาลนะตรงนี้ ข้างหลังเป็นลมนะครับนะ ปั่นลมนะใช้พลังงานลม14 บาร์ครับ แล้วก็ชุดนี้ครับ ชุด เครื่องเจาะ โอ้ อย่างนี้ ทำนาปรังได้เลยเนี่ย ก็สูบลงครับเนี่ย สูบลง สระตรงนี้ครับ โอ้ผู้ช่วยนั่งหลับเลยพี่น้องนะ ผู้ช่วยนั่งหลับเลย บอกโอ้ มันวันนี้อร่อยครับอร่อยมาก ก็ถือว่า โอ้ช่างฉัตรยิ้มเปื่อยๆเลยเบิดมือน้อง ถือว่าสบายใจแล้วก็น้ำออกดีก็ ถือได้เงินครับนะ ถ้าเจาะงี้เราก็ได้ตังค์ แต่ว่าถ้าน้ำไม่ออกก็โอ้ เสียค่าเชื้อเพลิงครับ ค่าน้ำมัน ปั๊มลมนี่ โอ้6 สูบเลยน้อง6 สูบ กินเชื้อเพลิงมากกว่าแมคโครอีก ชั่วโมงหนึ่งนี่ เกิน500ครับ โอ้ ดูออกสิ อย่างนี้ก็20,000คุ้มครับคุ้มอยู่ 20,000นี่โซนอำเภอพลชัยนะครับประโคนชัย บ้านกรวด พระพายชัย นางรองครับ อำเภอเมือง แต่ถ้าที่อื่นก็โอ้ที่อื่นเรา ไปไกลเหนือใต้ออกตกก็มันไกลครับ ช่างฉัตรบอกว่าไกลไม่อยากไป หากินเลาะๆบ้านพี่น้องนะครับ เดี๋ยวดูหลายๆมุมครับ ดูอีกมุมหนึ่งพี่น้อง นี่หกล้อเล็กๆครับ โอ้ดูออกน้ำเลย เริ่มจะใสแล้วครับ จากแดงๆใส เดี๋ยวจะปล่อยลงบ่อครับนะ เดี๋ยวติดโซลาร์เซลล์ ติดโซลาร์เซลล์ให้นะครับ โอ้ อย่างนี้ใช้ปั๊ม2 นิ้วน่าจะโอเคครับ ออกดีมากครับ โอ้ หินนี่ออกเป็นก้อนเลยน้องเนี่ย6 นิ้วนี่20,000เลย ถ้า5 นิ้วก็5 6 หมื่น 15,000 16,000ครับ โอ้มาเจอตาน้ำเขามีเครื่องสำรวจอยู่มั้ยน้องสำรวจความชื้นอยู่ ของแท้ของแท้พี่น้องเฮ้ย ช่างฉัตรจัดให้ครับ โซนอำเภอโพนชัย โอ้ นี่ขนาดเอาเหล็กขวางนะครับ โอ้ มีเหล็กกั้นอยู่ ออกดีมากครับ เขาเจาะเพื่อทำติดโซลาร์เซลล์แล้วก็ ทำนาครับทำนา ชุดถังลมอยู่นู่นนะครับ สะออนน้องสะออน ออกดีขนาดเลย ตอนนี้จะ น่าจะ40กว่าเมตรแล้วครับ โอ้ เด็ดจริงๆ เดี๋ยวเปลี่ยนครับ เปลี่ยนเหล็ก อัดเข้าไปอีก ถ้าเอาขึ้นมาน้ำน่าจะขึ้นมาพี่น้องเพราะน้ำแรงนี่ น่าจะดันขึ้นมาเลยครับ เดี๋ยวทีมงานช่างฉัตร จะอัด เหล็กเข้าไปครับนะ โอ้ โห เปียกกันหมดแล้วครับสามเสือ เอา พี่น้องดูครับ รอช้าน้ำออกเยอะ เพราะว่าเขาเปลี่ยนท่อนเหล็กอยู่ จัดจริงๆครับ ฝากกดติดตามนะครับสวัสดีครับ